不要玩哈，这样。
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของยีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเมื่อวานเนี่ยก็เรื่องเล่าหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งสมปอกจังสี่ก็ได้ขอลาลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ แล้วก็ น้องอิงก็เดินทางลงไปกรุงเทพ รายการเพิ่นผัดเลื่อนนะฮะ เลื่อน จักมือได้นะฮะ แต่ว่ามือนี้น้องสิออกรายการหมอลำไอดอลนะครับกับพ่อโจ ก็คือมือนี้พี่น้อง คอยติดตามนะฮะ แล้วก็ สิมาเว้าเรื่องนี้ก่อนพี่น้องก็คือเรื่อง คุณแม่สุภาพกับคุณพ่อสงกรานต์นะครับผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องอืม เพิ่นก็ก่อตั้งขึ้นพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะฮะ ก็คือพ.ศ. บอสโจเกิดเลยล่ะนะฮะ แต่ก่อนนั้น เพิ่นก็ได้ไปอยู่กับวงอ่อนตาพัฒนาลำเพลิน <laughs> ยุคนั้นนะครับอยู่บ้านแพงนะครับ สำหรับคุณแม่สุภาพเพิ่นก็ได้มาเป็นดาวร้าย นะครับอยู่ในวงอยู่ในวงอ่อนตานี่แหละ นะครับเป็นหมอลำ คุณแม่สุภาพก็เป็นคนขอนแก่นพี่น้องเกิดอยู่ขอนแก่นแต่ว่าย่าเฒ่านั่น เพิ่นมาอยู่บ้านแพง ก็เลยได้มายามพ่อใหญ่อ่อนตาก็เลยไปเห็น ช่วงนั้นแม่สุภาพกำลังหัด หัดหมอลำก่อนหมอลำก่อนแค้นนะแม่พี่น้อง หมอลำสมัยเก่าหมอลำก่อนสมัยเก่าเนาะ พ่อใหญ่อ่อนตาก็เลยได้ชักชวนนี่แหละครับมาอยู่วงอ่อนตานี่แหละ ก็ได้มาพบรัก กับพ่อใหญ่สงกรานต์พ่อใหญ่สงกรานต์นี่เป็นตัวตลกเล่นบักกับแก๊บ นะฮะ เป็นคนมีฝีมือในด้านนั้น มาพบรักกันก็ได้ลูกน้ำกัน สี่คนนะครับก็มีพ่อใหญ่อำนาจ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน อนาชัย แล้วก็เอสแขกรอดแล้วก็จังมาบอดโจนะครับสี่คนด้วยกันมีแต่ผู้ชายล้วน กลับมาเบิ่งบรรยากาศความน่ารักของคุณแม่สุภาพกับคุณพ่อสงกรานต์เอาเชิญครับพี่น้อง
ครับจากเบื้องนั่นสิครับนี่อ้าว
อันเปิดผ้ากังหมอลำเพิ่นน่ะ
แมนครับเอาขี้เอา
พ่อจะเปิดผ้าม่านกัง
เอาไปโดนขี้นี่แหละ
เชิญมานามาฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงเนาะเขินเขินมาเซินกัน อยู่ถึง หาน วอนเซินกัน อยู่ถึง หาน
อืม
อ้าวเป็นจะได้พี่น้องเป็นจะได้จวดๆครับสวดๆเด้อ
เอาบัดนี้ มันบ่เป็นแนวเอากิน เอา เอามือนี่อยู่ดีแม่ ไอ้คอไอ้โจไอ้โลกไอ้
นี่แหละความน่ารักของผู้เฒ่าเนาะเพิ่นหยอกกันพี่น้อง <laughs> คุณแม่สุภาพก็หยอกผัวเก่งแต่ได้เอาน้ำตบหัวผัวแป๊ะๆ <laughs> พ่อ ใหญ่สงกรานต์ยันเสียเปรียบตบหัวขึ้นคือกันแล้ววะ <laughs> นะฮะนี่เป็นความสุขให้เฮาลูกหลานได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็มีความสุขยิ้มไปนำเนาะพี่น้อง เอ้าผ่านไปพี่น้อง ต่อมาก็สิพามาเบิ่งความน่ารักของอีหล่า นะฮะกับพี่วัดจังซี่เพิ่นก็หยอกอ้ายตัวบ่เห็นหน้ากันโดนก็หยอกอ้าย อืมอ้ายก็หยอกน้องเด้พี่วัดก็มักหยอกน้องอยู่แล้วเนาะ งัดข้อศิลปินว่าซั่น พี่วัดเลยว่าศิลปินหยังมา เอามาเบิ่งภาพจักหน่อยครับพี่น้องเชิญครับ
ช่วยด้วยศิลปินดัง งัดคอศิลปิน
ศิลปินดังดังอะไรอ่ะ
ดังสวย
นัก นักแมนฮะ
อ๋อ
นักแมนเนาะ
เนี่ย
เป็นนี้ลำเนื่อง ยกน้ำมาเนี่ยแสดงเป็นพระฤาษี พระฤาษี พระฤาษี พระฤาษี
ยิ่งนำบ่
นั่นแหละเป็นเช่นไรพี่น้องอ้ายกับน้องหยอกกันเนาะ นะครับ ก็มีความฮักต่อกันต่ออีหลาก็ฮักพี่วัดพี่วัดก็ฮักอีหลานะฮะ เอาบัดนี้สิพามาเบิ่งนี่เด้พี่น้องบัดนี้สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่กานต์ชัย จนหน้าแดงพี่น้อง ออกอาการคะน้อยยายไล่เอ้ยเจ้า กับอั่งเปานะฮะ เห็นคนรูปหล่อเนี่ยอั่งเปาก็ออกอาการอืมพ่อใหญ่กานต์ชัยก็ออกอาการคือกัน แต่ว่าถืออั่งเปาเบรกนะฮะพ่อใหญ่กานต์ชัยไปก็บ่เป็น <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งว่า อันพี่เปา แก่แล้วเด้อเจ้าว่าซั่นเฒ่าแล้วจักหน่อยก็ได้รับเงินเดือนผู้เฒ่าว่าซั่น หือ บ่ทันได้รับเด้อเงินเดือนผู้เฒ่าว่าซั่นอั่งเปาว่าผู้ผู้ได้รับ พ่อใหญ่กานต์ชัยผู้ผู้ได้รับเงินเดือนผู้เฒ่าพ่อใหญ่กานต์ชัยไปก็บ่เป็น เพิ่นกำลังนั่นไปถ่ายคลิปคนรูปหล่อผู้บ่าวรูปหล่อเห็นผู้บ่าวรูปหล่อพากันแย่งกัน หน้าแตกเลยพ่อใหญ่กานต์ชัยก็ได้ <laughs> ยายไล่เอ้ย เอามาเบิ่งคลิปยังไงครับพี่น้องเชิญครับ
ก็ปีก็ได้เงินน่ะนะเฒ่าแล้ว
ก็ตายแล้วพอตอนนี้พอพอการได้แล้วพอการใช้ได้แล้ว พอการใช้ได้เงินผู้เฒ่าแล้ว
โอ้บ่ผมงอก
อันนี้ก็จ้องมาดิ แล้วพอการใช้ได้แล้ว
เอาผ่านไปพี่น้องเป็นจังได ถือเบรกจนหน้าแดงพ่อใหญ่กานต์ชัยไปบ่เป็นเลย เพิ่นกำลังไปถ่ายคลิปผู้บ่าวรอซะเด้ ถืออั่งเปาเบรกน้องอุ๋งอิ๋งก็แห้งหัวขวนตืมมันนี่ <laughs> ไปก็บ่เป็น เฒ่าแล้วเด้อพ่อใหญ่กานต์ชัยเจ้า เอาท้ายคลิปนี้ก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งอีหล่าพาเที่ยวสวนสัตว์พี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ เบิดมื้อ เที่ยวสวนสัตว์ ซาฟารี ซาฟารีเวิลด์ ซาฟารีนะฮะ สัตว์ป่าพี่น้อง สัตว์ที่เฮาบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยคุ้นเคยนะฮะ น้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกเอาหมอนอิงแล้วก็แม่ฮักบุรีรัมย์นะครับ แม่หน่อยบ่ได้มาแม่หน่อย บ่มานำ อยู่ขออยู่บ้านซะว่าซั่น เอ่อแม่หน่อยนี่เบิ่งการเบิ่งงานอยู่บ้านแท้ เบิ่งหมูเบิ่งหมานำหมู่นั่นล่ะอืม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หมาอีหลานั่น ดีดีนั่นออกลูกเจ็ดตัวพี่น้อง เจ็ดมาแล้วเด้ เป็นตัวเทิกสาม เป็นตัวแม่สี่ พี่น้องเตี่ยว <laughs> งวดนี้มื้ออื่นมื้อนี่ล่ะ <laughs> มื้ออื่นนี่ล่ะ นะครับ ก็เบิ่งเอาพี่น้องมาเที่ยวสวนสัตว์ป๊าด ยังมันมีเบิดพี่น้องม้าลายก็มี นกจักนกอีหยังแน่เนาะ เสือจังซี่ก็มี มีทุกอย่างพี่น้องเป็นตาย้านเนาะ นี่ก็ม้าลายเนาะพี่น้องเนาะ ม้าลายพุ่นน่ะ นกบัดนี้นกอีหยังแล้วนี่ โอ้ยผมก็บ่ค่อยจักชื่อปานใดเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะยีราฟคอยาวพี่น้อง ยีราฟ พุ่นน่ะนกมางามแท้ ป๊าดนกพี่น้อง เกาะอยู่นำต้นไม้เนาะ นกอีหยังแล้วนะ นกปากห่างเด้ ยีราฟเทิงนกเทิงยีราฟโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอา เอามันคือนกอีหยังล่ะบัดนี้ คือนกปากห่างเนาะนกอันนี้ หากินบักหอยนำนาเฮาแหม มันคือคางโยดลงซั่นบัดนี้ พุ่นน่ะ บ่มีย้านคนพี่น้องยืนอยู่กลางถนนเฉย ก็ม้าลายเนาะ โอ้แรดพี่น้องแรด นี่ตัวแรดเบิ่งเอาพี่น้องเป็นตาย้าน คือควายเนาะตัวมันแต่ว่าหนาไหม หนามันคือเป็นหลายสั้น กวาง พุ่นนะ กวาง กอริลลานี่พี่น้อง อีหลามาพ้อแล้วมาพ้อเพื่อนแล้วกอริลลานะฮะ มีการหอมแก้มกันพุ่นนี้เฮ้ยธรรมดาดี ป๊าดกอริลลาตัวนี้คือโชคดีนะวะ ซ้ำบ่นำมันกอริลลาไหวอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งก็ไหวขึ้นแม่พี่น้อง สุดยอดเลยน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ประเภทมืออ่อนบ่ต้องห่วงพี่น้องไหวฮอดลิง <laughs> ไหวตอบลิงลิงก็ไหวตอบ เอามาเบิ่งภาพจักหน่อยพี่น้องเช่นครับ
สมความตั้งใจ 一会儿这样拍啊，不要我哈，这样。
นั่นน่ะเป็นจังไดอีหล่ามารยาทดีบ่ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่ต้องห่วงประเภทมารยาทนะฮะบ่ว่าสิเป็น อ่าคนขอทานจังซี่เนาะพี่น้องเนาะน้องก็ไหว้เด้ เป็นเด็กน้อยน้องก็ยังไหว้บัดนี้มาพ้อลิงนี่แหม ไหว้ลิงแหมลิง ลิงไหว้ก่อนเด้น้องอุ๋งอิ๋งก็รับไหว้ <laughs> เพิ่นมาพ้อกัน หอมกันอย่างดีโอ้ยเนาะ ป๊าดลิงกอริลลานี่รู้จักความเนาะพี่น้องเนาะ มาจากแอฟริกาพุ่นเด้ครับตระกูลต้นตระกูล อืมแสดงว่าเชื่องคักอยู่เพิ่นเอามาเลี้ยงมาหัดมาฝึกนะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ